ผมไม่รู้ว่า บังคับด้วยอะไรนะครับพี่พี่ เป็น เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ ไหมครับพี่พี่ครับดูครับ เฮ้ย ชาวต่างชาติร้องกากเลยพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับอันนี้บัมมี่อยู่ที่ เยาวราชนะครับมาอัปเดตนะครับนะครับผม ฮะท่านผู้ชมครับ อะไรอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ หุ่นยนต์นะครับผมคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับออกกิมัสนะครับพี่ๆครับแต่ว่าชื่ออะไรนะผมไม่รู้ครับ โอ้ชาวต่างชาตินะครับอย่างชอบเลยครับ ถ่ายรูปใหญ่แล้วพี่ๆครับ อันนี้เป็น เอ ไอ แล้วครับ เอ ไอ ไหมครับพี่ๆครับ ชาวต่างชาติอย่างชอบแล้วพี่ๆครับ ครับถ่ายรูปใหญ่เลยพี่ อ๋อ ฝรั่งยกนิ้วให้เลยครับพี่ๆ ครับ <laughs> อันนี้ครับ คนหรือว่า ใช้ เอ ไอ ครับพี่ๆครับ โอ้โห มีเสียงด้วยครับพี่ๆครับ นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปกันใหญ่เลยพี่ๆครับ ผมไม่รู้ว่า บังคับด้วยอะไรนะครับพี่ๆ เป็น เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ ไหมครับพี่ๆครับดูครับ เฮ้ย ชาวต่างชาติร้องกากเลยพี่ครับ โอ้โห ยัง ตาแดงนะครับพี่ๆครับ ครับ ฝรั่งชอบเลย อาเมดก็ ยังไม่รู้ว่าว่าเป็นหุ่นยนต์หรือ อันนี้ครับพี่ๆครับ หุ่นยนต์เป็น เอ ไอ หรือเปล่าครับ วันนี้มาเม็ดมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะพี่ๆครับอยู่ที่ เยาวราชนะครับก่อนกินเจนะวันนี้วัน ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สิบเอ็ดตุลาคม ชาวต่างชาติเต็มเลยพี่ๆครับ ก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดิน เยาวราชเนี่ยครับมาส่วนมากจะมากินนะครับผมมากินมา อ่ารับประทานอาหารของคนไทยนะครับพี่ๆครับนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับพี่ๆครับดูครับ เต็มนะครับ ฝนตกนะครับพี่ๆวันนี้ฝนตกนะครับ หยิบ ปลาตัวร้านนี้ครับ เกินไปแล้วประเทศไทยนะครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานก็ จะกินเจแล้วนะครับผม ภาพบรรยากาศ ก่อนกินเจนะครับแล้วก็เริ่ม ติดป้ายนะครับ ติดป้ายสีเหลืองกินเจนะ ร้านนี้เต็มแล้วครับพี่ๆครับ ครับ นี่ครับ ขายดีมากๆครับร้านอาหาร คนไทยนะครับพี่ๆครับอันนี้ร้านอะไรนะครับ ก๋วยชาเยาวราช เกี๊ยวเกี๊ยวชาเกี๊ยวชานะครับเกี๊ยวชาเยาวราชนะครับ วันนี้นะครับผมฝนตกนะถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้โหนักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้นะครับ จะเยอะกว่านี้
จ้า ไปถ่ายร้านขนม
<laughs> นี่ครับ ตอนอ่าช่วงกลางคืนนะพี่ๆก็จะ กั้น รั้วนะครับผม หนึ่งเลนนะครับฝั่งละหนึ่งเลนนะครับ เพราะว่าจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินออกไปบริเวณข้างนอกนะฮะ กลัวรถเฉียวชนนะครับ ว้าท่านผู้ชมครับ นี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่ คอยระบายรถและก็ดูนักท่องเที่ยวข้าม ถนนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจฝั่งไทยนะครับพี่พี่พี่ครับ ก็ไม่มารีดไถนะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ครับ นี่ร้านอะไรนะก้อย ก้อยกุ้งนะครับ โอ้ตรงนี้นะครับพี่พี่ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เอาร้านนี้ครับพี่พี่ครับ ไม่มีที่ว่างเลยครับ ร้านนี้นะครับ ชาวฝรั่งนะครับนะครับเต็มเลย อ่า ขนาดฝนตกนะพี่ๆครับ ขนาดฝนตกนะก็ ชาวต่างชาติยังเต็มเลยพี่ๆ อู้ ปลาหมึก อ่าโถไม้ใหญ่มากแล้วครับ หมึก หมึกไข่ โอ้อยากกินมากเลยหอม เก็บไว้ก่อนนะครับมามิตรถูกรางวัลที่หนึ่งมามิตรจะมากิน อ๋อถ่ายรูปไปเลยครับพี่ๆครับ ขนาดฝนตกนะครับพี่ๆนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ ครับฝั่งโน้นก็ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับพี่ๆครับ นะครับพี่ๆครับ เม็ดก็เดินตามหลัง นักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับป้ายสีเหลืองเต็มนะครับ เตรียมเข้าสู่เทศกาลกินเจ นะครับ ครับ ฝั่งนี้ขายอะไรเอ่ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ อืม กุ้งดอง น้ำปลาอ๋อ ร้านอ่าร้านกุ้งดองน้ำปลาเอ้ยน้ำซีอิ๊วนะครับ กุ้งดองน้ำซีอิ๊วนะครับชาวต่างชาตินะครับผม อ่าเห็ดย่างนะครับผมเห็ดย่างก็มีนะครับ นะครับ คนที่ไม่มีที่นั่งก็ ยืนกินแบบนี้เลยครับไม่มีที่นั่งนะครับพี่ๆครับยืนกิน นะครับ นะครับโอ้โห ขายทุเรียนด้วยนะครับพี่ๆครับทุเรียนไม่แพงนะพี่ๆครับตัว สับปะรดนะครับสับปะรดห้าสิบบาท นะครับ ทุเรียนนะครับโอ้โหลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับสองร้อยหกสิบบาทสามร้อยยี่สิบ สองร้อยก็มีนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับสองร้อยกว่าบาทนะพี่สองร้อยกว่าบาทแล้วก็สามร้อยนะครับพี่ๆครับ อ๋อถูก ถูกมากนะครับ อันนี้อ่าน้ำน้ำน้ำทับทิมนะครับพี่ๆครับ ซอยนี้ครับเป็นซอย อาหารร้อนๆเลยพี่ๆครับไป ทำนี้ก็จะไปอัปเดตอีกนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็น อ่าร้านอาหารริมทางก็ว่าได้นะพี่ๆครับแต่ว่าถ้าบรรยากาศฝนตกนะพี่ๆครับพี่ๆครับจะเป็นยังไงนะครับผมนักนักท่องเที่ยวจะเยอะไหมนะครับผมร้านตรงนี้นะครับพี่ๆซอยนี้นะครับผมก็มีแต่อาหารสัดส่วนมากนะครับผม อ่าโทษเราทุกคนครับ นะครับข้างใน ท่องเที่ยวชาวจีนนะพี่ๆ ครับ